แม่ สิ้นเดือนแล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาอีกแล้วนะทุกคน
Go, go, go!
เดี๋ยวมา survey ด่านใหม่กันหน่อยนะครับ เราก็จะงงๆกันนิดนึงอุ้ยเราได้ฝั่งวางระเบิดแล้วเนี่ย เออเว้ยดีว่ะ อื้อหือ โอเคเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นบาลีดีกว่าวะ
Let's do this.
ดูจากท่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดถ้าเล่น โอ้ยยิงขมว่ะยิงขมว่ะ
Okay, move out.
โอเคเอาใหม่ทุกคนพี่ก็ยังพี่พี่ยังไม่ค่อยชินกับด่านเท่าไหร่เอาใหม่เอาใหม่
มึงไม่รอดไอ้สัตว์นะ
แล้วมันระเบิดขึ้นไปวางบนนู้นยังไงวะเนี่ย
Bomb has been planted.
หน้าหี
Mission success.
อ๋อ รู้แล้ว
Destroy the targets. Go, go, go!
หน้าหี มึงไม่รอดไอ้สัตว์นะ งานการมึงไม่มีทำหรือไง
Fire in the hole! Flash bomb! Fire in the hole!
ดีมันยังไม่เห็นกูไอ้บอทอะ
มึงไม่รอดไอ้สัตว์นะ
Mission success. Okay, move out.
โอเคจะไม่ไปยิงมันละเดี๋ยววิ่งไปเอเลยเราวิ่งเอาระเบิดวางเอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ มึงไม่ใช่ละบอทมึงไม่ใช่ละอย่างเงี้ย
ไอ้หน้าหี
อย่างงี้ไม่ใช่ละอย่ามาเล่นอย่างงี้ เหมือนว้าไปหารู้อ่ะจริงๆเหมือนว่ารู้ น่ะเห็นปะ
นี่แหละครับข้อข้อเสียของการที่เราไม่ได้เล่นเกมเป็นเวลานาน โอ้โห
มึงไม่รอดไอ้สัตว์นะ
เกินบางทีเกินไป โอเคผมไม่เล่นละบาเลต
ไอ้หน้าหี
หนึ่งตัวแล้วนะบอทอะตายไปแล้วนะหนึ่งตัว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยว ตรงไหวพริบต้องทันหน่อย
Bomb has been planted.
<laughs>
Destroy the targets. Let's do this.
เดี๋ยวลองไปบีดิ หรือไม่ตามเราไปบีก็
มึงไม่รอดไอ้สัตว์นะ
ก็บอกว่าถ้าเราเดินไปแบบไม่มีเสียงมันจะหาเราไม่เจอนะ
ไอ้หน้าหี
ถ้าเราวิ่งปุ๊บบอทจะหาเราเจอง่ายนะจริงๆไม่ใช่ดู บอกแล้วถ้าเราวิ่งปุ๊บมันจะหาเราเจอแต่ วิ่งไปไหนวะ เดี๋ยวเราบอท เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ลูกตาพี่ลายเปล่าวะเมื่อกี้ เออช่างมันเถอะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูว่าตรง เนี้ยบอทที่มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้มันวิ่งหายไปไหนนั่นเองนะครับผมเพราะปกติบอทแล้วมันบอทจะ
Bomb has been planted.
อยู่กับที่นะครับผมเวลาวิ่งมันจะกระตุกกระตุกนะเดี๋ยวพี่ให้ดูภาพไปกัน
เอ้าระเบิดอยู่ตรงนี้ กูอยากแพ้
Bomb has been planted. Okay, move out.
ทางนี้ไปไหนวะ ต้องไปดีๆแน่เลยทางนี้เดี๋ยวนะไปไปดีๆกัน ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินครับใจเย็นเราอะ แต่เราวิ่งบอดมันจะหาเราเจอง่ายนะ เอ้าแพ้ <laughs> โอเคทุกคนครับชอบใจคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยนะครับผม ก็พี่ก็ห่างหายไปนานเลยกับเกมนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ขอบคุณครับทุกคนขอสักห้าไลค์ก็พอละ